ตัวนี้ตัวนี้ที่หลัง
ป่าทุเรียนเด้อบาด
ตัวนี้ห้าปี ห้าปีตัวนี้เอาสามสิบ
นี่ค่ะ
สามสิบหน่วยบ่ไป
อยู่ที่บ้านหนองแคนน้อยนะคะสวนทุเรียนตรงนี้นะคะพี่น้องคะนี่
มันก็รับ ก็เหลือก็แต่งออก แต่งออก
นี่ทศพรกับมาแม่เฮือกับมาเจ้าของสวนเพิ่นอยู่นั่นนะคะ
ใช้หมองได้ที่อันอันแล้วว่า
เฮาก็มาเบิ่งค่ะผู้ใดสนใจทุเรียนลูกดกค่ะพี่น้อง
จะต้องอันถามก่อนเพราะว่ามันเคยตัดน่ะมันว่าคันเขาสวนใดน่ะมันสิตัด
นี่ค่ะ
แบบว่าลูกพอดีพอดีแก่น่ะ
อันนี้มันก็บ่ทันได้อันนั้นดอกไอ้คู่ต้นเขามาวันนี่เพิ่นว่าตรงเบิ่งตัวนี้มัน
ตัวนี้มันเป็นแนวใด
มันใหญ่
โอ้หมองนั่นง่ายจังสิแก
คันมันตุปุเนี่ยนี่แล้วเริ่มแก่ได้นี่เนาะ
แม่นแม่น แม่นแม่นแก่แก่แล้วเพิ่น้ว่าบ่น่าสิ
ซุกบ่โอ
อืม
เกินอีกสี่มื้อห้ามื้อเพิ่นว่าตัวนี้
ต้นนี้น่ะ
อืม
จองได้เหรอจองได้
จองแม่
<laughs> นี่ค่ะพี่น้อง
พอคู่ต้นเพิ่นไปเพิ่น
สวยเด้ล่ะ
นี่ค่ะ
ไปไอ้จันมาเพิ่นใจเพิ่นไปจันมา
ศึกษามาบ่ โอ้มันก็เริ่มแล้วเด้สะเนาะมัน
เริ่มเริ่มแล้วเริ่ม
อื
เริ่มแล้ว
ไล่ๆกันเลยไล่ๆกันเลย
ม
ไล่ๆ
นี่ค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวกลับมาเบิ่ง
มาส้มเพิ่น
ดกได้ป่ะเนี่ย
ส้มสวนทุเรียนเพิ่นเนาะค่ะ บางหันเข้าไปสวนเงาะมามาสวนทุเรียนค่ะพี่น้องค่ะ
เอาไปใส่สวน
มาเบิ่งค่ะ
ไปสวนอ๋อไปหุ่น
แม่น
นึกว่าไปสวนอื่น
บ่ค่ะมามาเบิ่งนะค่ะพี่น้อง
เออ
มี
ดกดก
ขนุนก็มีพี่น้อง
โอ้มังคุด
กำลังเป็นมันมันคุณอ่ะ
<laughs> ขนุนเพิ่นก็มีเนาะค่ะ
เปิดมันอยู่ในมันรี
มีมังคุดด้วยพี่น้องมีมังคุดนำเด้อเพิ่นนะพี่น้องนี่
โอ้
เป็นมันมันรี
อืม
จังเลยเนาะ
มันรีตัว
มังคุดลูกดกกำลัง
โอ้หน่วยพลน
อ่ามัน
เขียวนะคะเจ้าของสวนเพิ่นการันตีว่าความแซ่บเนาะค่ะ นัวแซ่บหวานพร้อมนะคะ
อ๋อมัน
<laughs> แต่ละลาพระเพิ่นก็มาเลยค่ะพี่น้องมาเลาะ เมื่อนี้ได้มีโอกาสมากับทศพรก็เลยมาถ่ายทองเพิ่นนำเนาะ ติดตามด้วยนะคะกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสาวละลาพาเพลินสาว Risstikis หมอลำนาทศพรน้อยสายลมหวนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เมื่อนี้ก็มานะคะ ดกอยู่ได้อพี่น้องงามงามเลยพุ่นพุ่นนะมันน้องแค่หน่อยค่ะพี่น้องนี่ค่ะทุเรียนนะคะน้ำเพิ่งค่ะผู้ใดบ่เคยเห็นทุเรียน <laughs> สาวละลาพาเพิ่นก็มาเลาะสวนค่ะเมื่อนี้ นี่ค่ะโอ้ย ค่ะพี่น้อง ดกกากซากเลยบางพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ บ้าจังไหนแหงงามบ้านนี่
จองบ่นี่นั่น
ต้องตา
จ๋า
แม่นแม่นไอ้แดงแดงจอง
เอาตัวใดมีเสือเสือล่าน่ะ
จองแล้ว
โอ้ยนี่
จองตัวนี้
จองไว้ได้ทศพร
พุ่นน่ะสตุพรไปเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ
แต่ว่าต้นผลมันมันเป็นตะหักต้นนั้นน่ะ
อืมโอ้ยน้อย
เป็นแต่หักแบบตะปอตะแปะ
ต้องแอกต้องแอกเลยพี่น้องพุ่นน่ะแหงงามบ้าน
หน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าเนื้อหลาย
เอาถ่ายเอาเนี่ย
นี่ทศพรน้อยอ่ะ ทศพรพันจองนะคะพี่น้องตัวนี้
จองแล้วบ่
มันจองแล้วก็ไม่ แม่เฮือแล้วก็ <laughs> มันว่ากันจองสองลูกค่ะตาแล้วล่ะมันก็ทายแล้วค่ะ
ใส่หมวกเขาสิว่าโจร
จองต้นนี่
นี่ค่ะพี่น้องโอ้ทุเรียนนะคะคนขายจากสวนเลยค่ะพี่น้องสดสดจากสวนคือกันค่ะ
ร้อยห้าสิบสดจากสวน
ค่ะนี่ค่ะพี่น้องโอ้งาม งามมากมากดก ดกมากมากนะคะพี่น้องผลงามแต่ละต้นแต่ละสวนเนาะ
เจ็ดแปดปี
คุณ
แล้วว่ามันบ่คักปีนี้นะยังบ่มันมัน
นี่ค่ะพี่น้อง
ฝนบ่อันนี้
ถ้าเบิ่งสวนทุเรียนเพิ่นแล้วสวนเงาะกับเบิ่งแล้วเนาะค่ะ
แต่ที่แล้วเพิ่นจับ
นี่ค่ะ
เป็นเชื้อราแห่งดีเด้อ
เอ่อลงมาเอาลงมาว่าไหนคุณ หาโลแปดได้ไหม
นี่ค่ะ
โอ้หน่วยใหญ่อีหลีอยู่
อืมไงหาโลแปด
อุ้ยหาโลแปด
ตัวนี้